สวัสดีทุกท่านครับวันนี้พาทุกท่านนะครับไปดูการ ต้มหน่อไม้แล้วก็นึ่งหน่อไม้เป็นการถนอมอาหารไว้ กินในอนาคตนะครับก็ในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับหน่อมงหน่อไม้อะไรของเรามันก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลยทีนี้การที่จะเอามากินทุกวันทุกวันนะครับมันก็เอามากินได้แหละนะครับแต่ว่าบางทีเรากินทุกวันเราก็เบื่อเนาะทีนี้นะครับ ในเมื่อมันหมดฤดูฝนไปแล้วเราจะทำอย่างไรให้ นะครับเราจะทำอย่างไรให้เรามีหน่อไม้เอาไว้กินนะครับทุกท่านนะทีนี้นะครับมันก็เลยจึงมี วิธีการถนอมอาหารเก็บไว้กินนานๆอย่างเช่นเนี่ยนะครับหน่อไม้นะครับเราก็จะทำการต้ม นะครับอันนี้หม้อของเรามีน้อยนะครับหม้อของเรามีน้อยแล้วก็เตาของเรามันเล็กไม่สามารถใช้ ในการทำรอบเดียวได้นะครับอันนี้สำหรับหม้อนี้นะครับเราก็จะต้มให้มันจืดก่อน ต้มให้มันจืดนะครับหลังจากที่เราต้มให้มันจืดแล้วนะครับส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะเอาใส่ถุงไปทำการนึ่งนะครับอ่านึ่งเพื่ออะไรนึ่งเพื่อ ก็ง่ายๆนะครับว่าภูมิปัญญานะครับภูมิปัญญาของ บ้านเราชาวบ้านเราการนึ่งนะครับก็คือการไล่ความชื้นนั่นเองนะครับไล่ความชื้นให้เกิดสุญญากาศขึ้นภายใน นะครับทุกท่านนะอ่าเป็นการเขาเรียกอะไรวะควบแน่นหรือเปล่านะครับทุกท่านนะทีนี้นะครับในการต้มเนี่ยเราก็ต้มให้จืดหลังจากที่ต้มแล้วนะครับส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะเอามาทำแบบนี้นะส่วนหนึ่งเราจะก็จะเอามาทำแบบนี้คือ เอามานึ่งนั่นแหละนะครับแต่ในเคสนี้นะครับแต่ในเคสนี้พูดถึงเคสนี้ก่อนกรณีนี้ก็คือเราจะนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็นึ่งนะครับเพราะว่าเรามีหม้ออยู่อันเดียวนะครับอ่าไออันนี้ต้มต้มเสร็จก็จะเอาใส่ถุงใส่ถุงแล้วก็จะมานึ่งไล่ความชื้นไล่อากาศออกแบบนี้ทำให้มันเกิดสุญญากาศนะครับทีนี้การนึ่งอ่าที่เรานึ่งอยู่ตอนนี้นะครับเห็นไหมถุงมันจะพองขึ้นนะครับมันจะไล่ไล่อากาศออกนะครับมันจะกลายเป็นซีลสุญญากาศนั่นเองนะครับทุกท่านนะนี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับในการถนอมอาหารทีนี้เราก็จะนึ่งให้มันสุกแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมมันพองขึ้นพองขึ้นเนี่ยนะครับมันเป็นการ เอาความร้อนมาไล่ ออกซิเจนหรือว่าไล่อากาศออกจากถุงเป็นการ ซีลสุญญากาศนะครับ อ่าแล้วก็ซีลสุญญากาศแล้วก็เก็บไว้กินนะครับในช่วงฤดูแล้งนะครับหรือว่าฤดูที่อ่ามันไม่มีหน่อไม้นะครับทุกท่านนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง สูตรหนึ่งวิธีหลายๆคนไปตามหมู่บ้านต่างๆหรือว่าไปบ้านเพื่อนบ้านฝูงก็จะเห็น เป็นถุงหน่อไม้นะครับห้อยอยู่ตาม บ้านตามครัวนะครับ ทุกท่านก็คือนี่แหละนะครับ มันเป็น วิธีการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งนะครับ เก็บเอาไว้กินนะครับในช่วงฤดูแล้งในช่วงฤดูที่มันไม่มีนะครับ ทุกท่าน อันนี้ถ้าทำขายใครมีเยอะก็ทำแบบนี้ไว้ขายก็ได้นะครับอ่า หน่อไม้ป่าไม้ไร่หน่อไม้ไร่อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เอามาเก็บมาต้มแล้วก็ ใส่ถุงนึ่งนะครับ นึ่งให้มันสุกแล้วก็อ่าเอาแขวนไว้นะครับ ทุกท่านก็เป็น อีกหนึ่งแนวทางนะครับ เป็นอีกหนึ่งอาชีพเหมือนกันนะครับ ที่นำมาฝากทุกท่านนะครับ ก็สามารถเอาไปทำได้ก็นึ่งน้ำ นึ่งธรรมดาเรานี่แหละเหมือนเรานึ่งข้าวนี่แหละนะครับ ทุกท่านอันนี้ก็ต้มธรรมดา ต้มน้ำธรรมดานะครับ ต้มให้สุกแล้วก็เอาใส่ถุงแล้วก็มานึ่ง นึ่งเพื่อที่จะไล่ความชื้นออกจากถุงให้มันเป็นซีลสุญญากาศนั่นเองนะครับ ทุกท่านนะอ่ะนะครับ คลิปนี้ก็อ่าทำคลิปมาเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ